กราบสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึก ในงานเฉลิมฉลองพระราชมัญญามหาราชนะครับ พระบาทสมเด็จพระ ปรมาธิวรเศรษฐมหาเจษฎาบดินทร์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มที่เหรียญเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ ตรงวงขอบนอกครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญครับมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพักตร์ตรงนะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชพุติยาภรณ์ พระมหาสังวาลนพรัตน์นะครับ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎา ราชเจ้านะครับ เบื้องล่างนะครับ มีข้อความว่ารัชกาลที่3โดยมีดอกประจำยาม คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างนะครับ เรามาดูรายละเอียด ด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ มีพระวิมานอันเป็นพระสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมาวรเศรษฐพระมหาเจษฎาบดินทร์ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีความหมายถึงพระปรมาภิไธยเดิมว่าทับ ลงมาครับเป็นช้างสามเศียร อยู่ภายในกรอบ ขนาบด้วยราชสีห์ครับ และโคจสีห์ ยืนชูนพเศวตฉัตร อยู่เหนือลูกโลกครับ ด้านข้างนะครับ นพเศวตฉัตรทั้งสองข้าง จะเป็นลายกนกช่อหางสิงห์นะครับ เบื้องล่างช้างสามเศียรนะครับ จะเป็นลายดอก ใบเทศ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความเฉลิมฉลอง พระสมัชชามหาราช 31 มีนาคม พ.ศ. 2541 และเบื้องล่างนะครับ มีข้อความว่า10 บาท ในประเทศไทย สำหรับวันครบรอบวาระนะครับ วันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2541 วันที่ประกาศใช้นะครับ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 ส่วนจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่3 ล้าน 28 เหรียญ ส่วนราคาที่ประเมินตามหน้าเว็บไซต์นะครับ ราคา ยังไม่ถึง100 บาทนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าราคาที่ค่อนข้างจะถูกสำหรับเหรียญที่ระลึก ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะมีการ ผลิตเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเราจะนำเสนอข้อมูลอะไรกรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพราะว่าท่านจะได้รับรู้ข้อมูลดีๆก่อนใครสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ